เราเหรอคนเมื่อกี้ ไม่น่าใช่นะ ถ้าใช่นะเอาหูประดีดเลย
เอาผมไม่ดี
แบบง้างนิ้วแบบงี้เข้าไปนะโอ้โหสะพือ On the time only you my mind money money
ซ้ายมือเดี๋ยว
ไปเลย อย่าผวนนะคืออะไรครับ
ฉันต้องการกล่องยา
พูดสิพูด
พูดไร
ก็หาอยู่ก็รอพูดอยู่
ลงแล้ว
เออก็พูด
ไม่โดนอีกกันแล้วอ่ะ
โอ้มาดีด
ให้ยิงคนเดียวพี่ปะ
มาเด
ข้ามลอยไป มีแม็ก UMP ปะ
มีอะไรนะ
แม็ก UMP
มีเอาว่า
ข้ามมากลับมา
แปลกๆกระสุนพอแล้วมีแม็ก UMP เปล่าไงวะ
ก็ของไงเผื่อมีไงจริงมันยิงแค่นั้นละ3ตัวก็พอ
เฮ้ยใช่หรอ
ตัวละ3นะพอแล้ว
เอ้ยเอาเรื่องอันนี้อ่ะ
คนกะเขายิงหมดแบกกัน
เฮ้ย ทีมโอ้โหทีมทำอะไรวะ
มีคนเช็คคนเดียวความเหรอ
ไอ้มันชุบเรียกว่าเอ้ยมันใส่กันมันใส่กันนั่นน่ะ มันใส่กันมันใส่กัน
ดูแล้วเห็นอยู่
อืม อืมเอ้ยเอาก่อนเลยเหรอ
มันเปิดผมอะ
เอาไม่เรียกเลยวะ โอ้โห
เปิดผมก่อนอะ
เออมึงลงมึงลงไง บ้านไม้ เออ
หมดยัง
ยัง มันเพิ่งลงเฮ้ยมาไงวะเนี่ยไอ้หนุ่ม
วะ
เยอะขวาก็มี บ้านฟางแล้วก็ห้องน้ำโอ้ย เออยาหมดเพื่อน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  เพื่อนเพื่อน โรงเรียน ออกไปแล้ว ไม่ยาวอ่ะ
ไม่แตกว้าว น่าจะแบบวิ่งหนียาวเลยอะ ตามล่ามันเดี๋ยว
อ่อนมากนี่น้องออมน้องออมมาเม้นคิดเอา ออมไอ้สัตว์ ฟอร์มเมียฝนตกไฟดับเวทมาแป๊บเดียวจะหาย เพื่อนเพื่อนไปดูโรงงานไปเพื่อนไปดูโรงงานไปเพื่อน โหไม่เปิดใช่ไหมเนี่ย
เอาไปก็ซ้ายมือมีคน
นะฮะ
ลองรอ
โอ้
เอ้ยรถเท่ว่ะ เพิ่งเห็นเนี่ย skin เอามาจากไหนอะ
เฮ้ยโหบูย่าไม่นี่ไม่จัดบูย่าเลยนี่หว่า
กิจกรรมเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ หลอก
เหยียบแม่งเลย เดี๋ยวติดเลยรถกู
จะไปเป้า
รถออกไม่ได้อ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ สวย ดาวน้องชาย
มีข้างบนอีก
ไอ้น้องชายค่อยๆลด พวกกันทั้งนั้น
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
เฮ้ยกูโคโน่ไม่ติด โอ้ สวยป๋าสวย ตายแล้วเพื่อน
ต้องเหรอ
เพื่อนมีใจขับรถไปเลยเพื่อนเพื่อนมีใจขับรถไปเลยตู้โชบ้าเพื่อน
ไปช่วยหัวหน้านี่ไง
ไหนเพื่อนถูกถูก
ตอนที่ตรงนั้นมีคนด้วย
อ้าวอ้าวอ้าว ไดีนปะปิงว่ะเรียบร้อย
ปิงว่ะปิงว่ะ
ปิงว่ะ
เมื่อกี้ขึ้นมา
900 ว่ะ อ้าว
มายังอ่ะ หายไปยังพี่ดอม พี่ดอมหายพี่ดอมเรียบร้อยปิงดึง คุณอัน คุณอันเจเค ก็อยู่ดีว่ะ ฮัลโหลพี่อัน ฮัลโหล
ผมได้ยินนะ พี่โจครับเปิดเสียงในเกมหนะครับ ของพี่ดอมครับ
ก็เปิดอยู่ไงเปิดอยู่เปิดอยู่ ได้ยินไหมเนี่ย
หู หูฟังอะครับหูฟังอะครับหูฟังอะครับ
ก็เปิดอยู่นะ ก็เปิดอยู่นะเนี่ยไม่ได้ปิด
หูฟังของเบอร์หนึ่งอะครับฟังเบอร์หนึ่งอะครับ
อ๋อเลยไปอ๋อว่าไงพี่อ่าน
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
ได้ยิน
เนี่ยมือถือเล่นอ่ะ เออเข้าไม่ได้เลย
โอ้โอ UMP นี่แบบ แม่งอย่างก๊อตอะเอาจริงๆเลยเว้ย ก๊อตเกินเดบี คุณอ่านเขาได้ไหมครับคุณอ่าน
โจโจเดี๋ยวพักก่อนเน็ตมีปัญหา
ได้ได้ได้ สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่ Nimo TV นะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่4โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.